ว้ายเฮ็ดหยังอยู่นี่พ่อใหญ่เหี่ยว
โอ้ยซ่อมคันแดนนี่ล่ะ
มันเป็นหยังอยู่นี่คันแดนข่อยเคยเฮ็ดไว้ซื่ออยู่ เจ้าสิมาซ่อมหยังมันบาดนี่
โอ้ยมันก็หกนี่ล่ะคันเฮ็ดนาบ่ซ่อมมันสิแม่นซั่นบ่
ซ่อมก็จะสิซ่อมโพดซ่อมเหลืออะไรแหม่คันแดนใหญ่ๆนั่นจ่อยเขาจ่อยเขา ซ่อมก็ซ่อมคุปีคุปีทางตาหญ้าออกซื่อๆก็พอแล้วมึงกินวิวันเฮอร์บ่มึงคือมันแท้เดียวนี่ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่น้ำบุญมาพันดวงหั่นแดนก็เป็นแดนได้แหม่
ห้วยมันเบี้ยวนี่แหล้วมันบ่ซื่อแหมก็แต่งกันตัว
แต่งก็แต่งโพดพี่แล้วเก่ามันอยู่พี่
ห้วยห้วยมันบ่แม่นเด้มันต้องอยู่นี่ได้ คันมันอยู่พุ่นทั้งหน้ามันก็จ่อยทั้งผีก็กว้างตัว
เจ้าว่าลักนี่มันซื่อพุ่นแม่นบ่
เออ
คันว่าสั่นข้อยก็สิซี้ไปพุ่นมันก็ซื่อพุ่นคือเก่าเด้แม่นบ่
ห้วยบ่แม่นแล้วกลางนาข่อยได้อยู่พุ่น
แน่เจ้าหันว่ามันซื่อเนาะโลภก็โลภโพดเจ้าก็ได้ตายแล้วสิเอาไปนำบ่
ห้วยเอาไปบ่ได้ก็ลูกหลานนั่นเด้มีคนเฮ็ดต่ออยู่แหมจะไปเว้าจังซั่น
คันข่อยบ่เว้าเจ้าก็ซ่อมอยู่จั่งซี้แหล้วคุปีหั่นจ่อยเขาจ่อยเขาลักแดนก็ยับมาเป็นเบ็ดพุ่น
นี่ล่ะหม้องเก่ามัน หลักแรกมันอยู่พุ่นเด้
อยู่ไส
อยู่กลางหนองพุ่น
แม่มึงบาดนี่สิเอาฮอดห้วยฮอดหนอง โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เอาเอาจังซี่ไป
เอาจังได
เจ้าปักหลักปีนี้เจ้าปักฮอดนี่พอเด้อบาดนี้
มันเป็นหยัง
ที่เหลือนี่ข้อยสิเทคอนกรีต
ห้วยเทคอนกรีตจังไดคือบ่ปรึกษากันแหน่ปัญญามซ้อมมึกโจกก่อนจะออกแสงมามาพุ่นบ่
นั่นแล้ว เจ้ายังสิซ้อมอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเป็นอาเทียมันคนเด้
บักโจกมึงหั่นแหละสิคน
ห้วยจะเว้าจังซั่นเพราะฉะนั้น
เทคอนกรีตบ่ไหนก็ยังสิเอาบักโจกมาคุ้มซ้อมอยู่เว้ยจะแม่นขี้โลภคัก
ขี้โลภมึงได้น่าเจ้าของแหมมึงเว้าบ่เข้าหูแต่บักอันนี้
โอ้ยบักผีกัดกะมัดมึงเอ้ย เหี่ยว คันมึงตายมึงเอาไปนำซะเด้อให้หน้านี่ บักโจกก็อย่าลืมเอาไปนำกูสิเอาใส่โลงให้ดอก เดี๋ยวมึงได้ไปซ้อมอีกเอาเฮ็ดเอาซะซ้อมให้มันซื่อๆกลางหนองเลยเหี่ยวกลางหนองเรียกมาใส่กลางหนองพุ่นเด้อ
อันผู้ชายพ่อให้มาแต่เกิด
ว่าน
แสนประเสริฐจงภูมิใจใส่เต็มที่บางคนน้อยบางคนใหญ่เกินพอดี
มีหยังน้อบาดนี่
ต่างก็มีเหมือนกันอย่าหวั่นใจบ้างก็ใหญ่โอฬารเบิกบานจิต บ้างก็เล็กเพียงนิดอย่าหวั่นไหว
อืม
วีวันเฮิร์บสำคัญหวั่นทำไมมีไว้ซ้ายเขามาส่งถึงบ้านคุณ
โอ้ยแม่นอยู่ดอกศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่นเนาะป๋า
ของผู้ชายหญิงก็อยากเอาไปใช้แต่งงานไปเอาไปแน่แม่จอมวุ่นจะสั้นยาวใช้ลูกเดียวเชี่ยวแม่คุณ
เออแม่นอีหยังล่ะพ่อใหญ่เหี่ยว
กูพูดถึงนามสกุลบักห่ามึง
เนาะ จะบอกฮอดนามสกุล
เออ
แล้วนั่งฟังตั้งโดนโอ้ยก็ละหันใจบ่ทั่วท้องไว้เฮ้อ จักสั้นจักยาวจักน้อยจักใหญ่ยิ่งแต่งงานแล้วก็ไปใส่ไว้นี่แม่ทีแรกเพิ่นว่ามีฮอดวีวันเหิบแม่นแท้ๆเด้อข่อยว่าเว้าไปเว้ามานามสกุลวันนี้แม่
เอาก็แม่นตัวบางคนก็นามสกุลสั้นๆบางคนก็นามสกุลยาวเด้กะละน้อยใหญ่สั้นยาวมันก็มีเบิดเด้ล่ะ